เกิดมาพบ นี้ชาตินี้ ได้มาสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ น้อมถวายพระพุทธเจ้าทั้งหมด28พระองค์ที่ตรัสรู้มาแล้ว นะถือว่าเกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิด นะ
จ้าอันพักที่ทางตลาดเมืองทอง สายบุญตลาดเมืองทอง ฝากมาทำบุญกับหลวงปู่ค่ะ ได้รถพ่วงบักใหญ่เลยค่ะนี่ มาฮอดวัดหลวงปู่ทองโตเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังสิขนขึ้นให้แม่ครัวนะคะ
ท่านก็เลยได้ออกธุดงค์ต่อไป
เบิ่งทางขึ้นรถค่ะทางไปสวรรค์
ก่อนจะมาถึงถ้ำเมืองนะในช่วงแรก
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้ช่องเบิกทรัพย์นาคีกับผ้ามากราบหลวงปู่ทองโตเทพโลกอุดรค่ะ อยู่ จังหวัดอุดรจ้าอำเภอหนองแสง ทางขึ้นภูฝอยลมจ้า เพิ่นกำลังสร้างเจดีย์นะคะเพิ่นจะสร้างหาชั้นค่ะ อันนี้เป็นชั้นแรกนะคะ ผู้ใดสนใจร่วมทำบุญ ติดต่อ ได้เด้อจ้า ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นชั้นแรกนะคะ อยู่ถึงทางขึ้นภูฝอยลมค่ะ วัดหลวงปู่ทองโตเทพโลกอุดร ปู่เพิ่นสร้าง เพิ่นกำลังสร้างจ้าผู้ใดจะ สนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง ผู้ใดจะบริจาคปูน บริจาคปัจจัย ค่ะหลวงปู่เพิ่นสร้างอีหลีค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยจะพาไปกราบหลวงปู่นะคะ อันนี้พามาชมบรรยากาศ
แต่ภิกษุรูปนี้ก็บอกว่า
หลวงปู่เพิ่นจะมัด
ได้
เหล็กอยู่ชั้นบนนะคะ
การเล่าเรียนก็ตามแต่ก็ยังไม่ใช่ทางหลุดพ้น แต่ว่าจะสามารถใช้ฤทธิ์นี้ เพื่อพบพระภิกษุลึกลับที่ชีปะขาวบอกว่าเป็นอรหันต์ได้ ภิกษุรูปนี้บอกกับหลวงปู่ต่อว่าพวกท่านได้อาศัยอยู่ตรงนั้นและคงใช้ชีวิตการเจริญบารมี สมเด็จพระบรม จะสามารถดำเนินขันติและปรัชญา และพวกท่านก็จะอยู่จนกว่าจะถึงแห่งกองการอิจริยเมตไตรเมื่อได้ฟังธรรมจากอิจริยเมตไตรแล้วจึงจะละสังขารเข้า
อืม
นะ
ยังขาดปัจจัยหลายบ่ปู่เด้อ
ขาดปัจจัยหลายเลยเพราะว่า ล็อกไอ้ล็อกนี้เพิ่งจะจ่ายเขาไปนี่ไง จ่ายเขาไปหมด200,000 กว่า
คันแม่นอันสายบุญเพิ่นจะร่วมทำบุญนี่
นี่ไทยเอาใบบอกบนหลวงปู่ไงนั่นหนังสือหลวงปู่หนังสือกูเล็กเอาหนังสือ
ค่ะ
มันมีธนาคารพร้อมนะ
นี่เด้อค่ะ อ๋ออ๋อหนังสือหลวงปู่ ประวัติหลวงปู่
ข้างหลังมีธนาคารด้วย
ค่ะผู้ใดจะร่วมทำบุญสร้างเพิ่นเอิ้นสร้างเจดีย์บ่ปู่
สร้างพระบรมธาตุเจดีย์พุทธเจ้า28พระองค์
ค่ะ
นี่ไงนี่บินหลวงปู่ไอ้จ่ายไปชุดที่ผ่านมา
ค่ะหลวงปู่เพิ่นก็ขาดปัจจัยหลายเด้อค่ะ เพราะเพิ่นจะสร้าง
เพราะเมื่อกี้ค่าปูนกับค่าอะไรไปหมดไปแสนกว่า200,000
นี่ค่ะ
200,000 กว่า
ค่ะผู้ใดอยากสนใจร่วมทำบุญนี่
อะไร
ติดต่อเลขบัญชีนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ สายบุญเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ
เพราะว่าจะสั่งปูนสั่งเหล็กมาวันนี้แหละพรุ่งนี้จะให้เขามาส่ง
วัดหลวงปู่ทองโตเทพโลกอุดรค่ะ นี่ค่ะ
ล็อกนี้ก็ 200,000 กว่า
หลวงปู่สร้าง
ล็อกที่ผ่านมาก็200,000 กว่าล็อกนี้ก็200,000 กว่านึกว่าจะพอไม่พอ
ค่ะ อันนี้เป็นหนังสือประวัติของหลวงปู่นะคะ
ไม่มีครึ่ง เจ้าบ่ได้ยังจะมาบวชมาเฮ็ดบวชมาอยู่นั่นหลวงปู่จักเดือนหนึ่งก็ได้
วัดธรรมน้ำตาดสุพรรณกัลยาตำบลทับปุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เดือน2 เดือนแล้วก็ค่อยออกไป สงกรานต์แล้วค่อยออกไป
กลับไปได้มีอะไรไหมครับครู
ว้ายมันเสียจะคนเนี่ย
นี่ค่ะญาติโยมมันจะมาอาบน้ำมนต์ค่ะรถส้น 3 เทื่อละค่ะเนี่ย
อย่าเอาจะคนแต่ว่า ฮะ
<laughs> ค่ะสายบุญเพิ่นฝากผักฝากหยังมาทำบุญมาแต่ตลาดเมืองทองนะคะ
จะได้ เรื่องได้สะอาดเนี่ย กูว่ากัน บวชถึงสงกรานต์เนี่ยห้อย อย่าผู้สาวนี่ออกกันคนจะได้ป่ะ